ได้แล้วนะคะ ขนมไข่เต่าหรือขนมไข่นกกระทาแล้วแต่จะเรียกนะคะ สวยมาก ลูกขนาดพอดีเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปทานที่ร้าน สวัสดีค่ะ หมักแป้งไว้เมื่อคืนนะคะ วันนี้จะทำขนมนกกระทาไปทานที่ร้าน อันนี้หมักแป้งไว้ <laughs> เมื่อคืนต้องหมักตั้งเอาไว้นะคะว่าจะทำได้ไหม จะได้ทำตอนเช้านะคะให้น้องแรมทำกับข้าวมากินนะคะ น้องแรมทำกับข้าว ไม่รู้ว่าจะทำอะไร อ้อเลยทำ วันนี้ไม่ได้ทำกับข้าว ทำขนมไข่นกกระทานะคะ ไปกิน ช่วงนี้ร้านยุ่งมากเลยนะคะ <coughs> ไม่มีเวลาได้อัดคลิปเลย <laughs> ไม่มีเวลาได้ทำคลิปอะไรเลยนะคะ ร้านยุ่งมาก วันก่อนเมื่อวัน เมื่อวันพุธที่แล้วนะคะ มี มีพนักงานมาสมัครใหม่หนึ่งคนนะคะ แต่เผอิญว่าเขา เขายังไม่ได้รับเงินจากที่ทำงานเก่า เขาออกมาแต่ว่ามันจะมียอดค้างอยู่ประมาณสองวันสามวันนะคะ เขาคล้ายๆว่าทำให้ครบอาทิตย์ก่อนแล้วถึงจะได้รับเงิน เขาก็เลยมาทำได้แค่วันเดียวแล้วก็กลับไปทำที่ร้านเก่า ให้ให้ครบหนึ่งอาทิตย์เพื่อที่จะให้ได้เงินนะคะ เขาได้เงินแล้วเดี๋ยวเขาจะ ไม่แน่วันนี้หรือ วันนี้หรือเปล่านะคะ กลับมาทำที่ร้าน เพราะเขาชอบที่ร้านอ้อนะคะ เป็นผู้หญิงชาวมาเลเซีย เขามาทำได้แค่หนึ่งวันแล้วก็กลับไปทำที่ร้านเก่าให้ครบหนึ่งอาทิตย์ บางร้านเขาจะไม่ให้เงินนะคะ ถ้าไม่ครบหนึ่งอาทิตย์ คล้ายๆว่า จ่ายเป็นรายอาทิตย์นะคะ บางร้านก็จ่ายเป็นรายวัน บางร้านจ่ายอาทิตย์ ไม่ค่อยมีจ่ายเป็นรายเดือนนะคะ ส่วนมากแล้วก็จะเขาที่นี่เขาจะคิดเงินกันเป็นรายอาทิตย์นะคะ แต่สำหรับที่ร้านอ้อเนี่ย ถ้าเกิดว่า ลูกน้องจะหยุดนะคะ ลูกน้องไม่อยากทำแล้วอ้อก็จะให้หยุดเลยนะคะ เราจะไม่รั้งเอาไว้แล้วก็เอาเงินให้เขา เพราะว่าเท่ากับว่าใจเขาก็ไม่อยู่กับร่องกับรอยแล้วนะคะ ก็อยากจะไปอยู่ที่อื่น ใจดีนะคะ อ้อใจดีกับลูกน้องนะคะ มีอยู่หลายคนนะคะ สามสี่คน บางทีก็เป็นคล้ายๆว่าลูกน้องขาจรนะคะ คือที่นี่เขามี มีฟาร์มนะคะ มีฟาร์มผลไม้ บางคนก็ตามผัวมานะคะ ตามผัวมาทำงานใกล้ๆที่อ้อ เปิดร้านนะคะ ตัวเองไม่อยากเก็บผลไม้ก็ ขอมาอาศัยทำงานอยู่ เป็นเป็นรายอาทิตย์หรือรายเดือนนะคะทำทำไม่แน่นอน ก็เลย ทำทำแล้วก็ไปใช่นะคะ ทำไม่นาน ลูกน้องหายากนะคะที่นี่ ตอนนี้ทุกร้านเลยวุ่นวุ่นกับการหาลูกน้องนะคะ เพราะว่าในช่วงโควิดเนี่ยคนกลับบ้านกันเยอะ ร้านหมอนวดก็เลยขาด ขาดตลาดไม่มีคนมาทำงาน ดีว่าที่ร้านอ้อเนี่ยอ้อคืออ้อเจ้าของร้านเองแล้วก็ หุ้นส่วนกับน้องแรมนะคะ น้องแรมก็เป็นเจ้าของร้านนวดก็เป็นด้วย เราก็เลยไม่มีปัญหาตรงนี้มากเราก็ เป็นเจ้าของร้านที่ทำงานเป็นนะคะ เจ้าของร้านต้องทำงานให้เป็น ถ้าไม่เป็นเนี่ยแย่เลยนะคะ ถ้าว่าเกิดว่าไม่มีลูกน้อง ตั้งกระทะไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเอา อันนี้ไปทอดลงกระทะก่อน นั่งกินเล่นกันเพลินๆนะคะเนี่ย ได้แล้วนะคะ ขนมไข่เต่าหรือขนมไข่นกกระทาแล้วแต่จะเรียกนะคะ สวยงามมาก นี่นะ ลูกขนาดพอดีค่ะ เดี๋ยวจะตักให้ท ที่ร้าน ตำแตงไปด้วยนะคะตำแตงใส่ปลาร้า <laughs> หอมขจรกระจายเลยนะคะปลาร้า ไปค่ะไปทำงานกัน ได้เวลาไปทำงานแล้วนะคะ ตามเคยค่ะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็จะมีโซเฟอร์ หรือคุณพ่อนะคะ <laughs> ไปส่งที่ทำงาน บางวัน ลุงก็ช่วยเป็น reception นะคะ เพราะตอนนี้ร้านยุ่งมาก ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ เพราะว่าที่จอดรถไม่มีที่จอดรถนะคะ ก็เลยต้องให้ ลุงไปนะคะ จอด จอดฟรีได้แค่สองชั่วโมง แล้วเดี๋ยวเราเกิดเราลืมขึ้นมาเนี่ย โดนปรับนะคะ โดนปรับประมาณ แปดสิบสาม เหรียญ หรือเกือบ สองพัน บาทเลยนะคะ โดนปรับ <laughs> ตอนนี้ก็แดดส่องนะคะ ก็ขับรถประมาณไปถึงที่ทำงานก็ประมาณ ไม่ถึงสิบนาทีนะคะ ประมาณ เจ็ดถึงแปด นาที เดี๋ยวก็ถึงที่ทำงานแล้วค่ะ นี่น้องแรมย่างหมูมานะคะวันนี้ นี่กินกับตำแตงปลาร้าพอดีเลย น่ากินมากอ่ะ ชิ้นโตๆ